ถึงเวลาที่เราจะมามันกันในศึกมวยรอบ Global House 8 Women Tournament Championship ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้าง และของตกแต่งบ้านครบวงจรครับ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับ เราอยู่ในสาย B นะฮะ ของพิกัดน้ำหนัก 50 กิโลกรัม เราไปพบกับนักมวยถึง 2 คนกันได้เลย Ladies and gentlemen, kicking off tonight's action here, please put your hands together for the first fighter from the blue corner. She is 31 years of age, stands 165 centimeters tall, with a fight record of 34 fights, 24 wins, representing England. Please give it up for Lisa Brearley. และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ 27 ปี สูง 167 เซนติเมตร ชกมาแล้ว 31 ไฟต์ชนะ 22 และเสมอ 1 จากหนองคายประเทศไทย ขอเสียงปรบมือให้เพชรชุมแพไฮแลนด์ยิม from Thailand. และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณพงศักดิ์แมนมอ
สวัสดีครับ สถานีโทรทัศน์ช่อง 8 King of Fighting Sport นำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก Muay Thai Super Champ ประจำวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ครับ คุณเชื้อชาญนิรการและผมบรรลุคงประดิษฐ์ทำหน้าที่บรรยายครับ
มาแล้วครับบรรยากาศสดๆครับกับช่อง 8 กฎหมายเลข 27 ครับ เราเปิดด้วยมวยรอบ Global House ครับศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจรครับ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับขอบคุณ Global House นะครับไปดูคู่แรกครับผลงานของเพชรชุมแพไอแลนด์ยิมครับหน้าจอขณะนี้วัย 27 ปีครับ เจ้าของส่วนสูง 167 นักสู้จากจังหวัดหนองคายนะครับ ดีกรีนี่เป็นถึงแชมเปี้ยนมวยสากลด้วยครับไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
เป็นอดีตแชมป์ WBC เอเชียในรุ่นฟลายเวทนะครับ เดือนที่แล้วนี่ก็เพิ่งต่อยสากลมานะครับ ชนะน็อกไปยก 2 ส่วนคู่ต่อสู้ของเพชรชุมแพนะครับ วันนี้มาจากประเทศอังกฤษครับริซ่าเบียเล่ครับ วัย 31 ปีสูง 165 เซนติเมตรอยู่ในทีมงานของมานะศักดิ์มวยไทยครับ
มานะศักดิ์มวยไทยก็มาด้วยนะครับมานะศักดิ์ปิ่นสินชัยนะครับลูกศิษย์ของท่านผู้การเสวกครับพลตำรวจตรีเสวกปิ่นสินชัย วัย 31 ครับ 165 ใครที่เป็น FC ก็คงจะเห็นฝีไม้ลายมือของทั้งสองคนแล้วนะครับ นี่ครับ สังเวียนแห่งนี้ Muay Thai Super Champ เป็นมวยรอบ Global House นั้นมีการไหว้ครูนะครับดูการแต่งองค์ทรงเครื่องครับ มงคลผ้าประเจียดแองเกิล ก็เป็นสิ่งสำคัญครับ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับมงคลนี่ผ้าประเจียดนี่แหมหลายๆคน บางคนนี่เอา ผ้าสรงคุณแม่นะครับโดยเฉพาะผ้าประเจียด ส่วนมงคลนั้นจากเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ ลงอักขระลงคาถามาเรียบร้อยครับคุณมารุตครับ
ก็อย่าลืมนะครับแฟนมวยสามารถร่วมสนุกกันได้นะครับทายผลการแข่งขันศึกมวยรอบ Global House ผ่านทาง www.globalhouse.co.th แจกรางวัลพิเศษมากมายนะครับสัปดาห์นี้จากแบรนด์ Innova ครับของรางวัลมูลค่า 1,790 บาทถึง 10 รางวัลนะครับทายผลได้ถึง 21:20 น.นะครับ ทางมุมแดงครับคุณสุพนัทจันแรมนะครับหรือว่าคุณปุ่นนะครับทำหน้าที่ถอดมงคลให้กับทางด้านของเพชรชุมแพนะครับ
ขวามือนั้นมานะศักดิ์ปิ่นสินชัยนะครับอดีตยอดมวยดังนะครับ คู่นี้เขาเป็นคู่หวานใจกันนะครับ นี่คือเรื่องของความมันครับในรูปแบบ3ยกที่แฟนๆให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมนะครับ
นี่เป็นสาย B นะครับคุณชาชัยครับสาย A นี่ทางด้านของซายะอิโตะนี่เข้าไปรอชิงชนะเลิศแล้วนะครับ รุ่น 50 กิโลกรัมวันนี้ครับศึกมวยรอบ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจรครับ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ
ไปกับลุยมวยไทยครับทางช่อง8กดหมายเลข27พี่ตู่พงศักดิ์เป็นละม่อมครับทำหน้าที่ ไม่ใช่งานง่ายของทั้งคู่ครับ ดูแล้วรูปร่างโครงสร้างพอๆกันครับ จังหวะฝีมือแน่นอนครับอยู่ที่เพชรชุมแพนะครับ ขณะที่ลิซ่านี่ประเภทดื้อใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับจิ้ม 1-2 ซ้ายกับขวาด้วยครับอ้าวครับมีศอกสลับ
แม่เดินดุเลยนะครับทางด้านของลิซ่าครับมวยจากประเทศอังกฤษโอ้โหหมัดแย็บซ้ายหน้าใช้ได้ครับเพชรชุมแพ
นั่นแหละครับทักษะมวยสากลอยู่แล้วนะครับ ต้องชิงกันออกครับแบบนี้
โอ้โหแข้งขวาครับเตะแล้วทางด้านของลิซ่าเบรลลี่นี่ รอสวนเลยครับ ดวลกันครับซ้ายกับขวาครับใครออกก่อนถึงก่อนครับถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อน
แม่ส่วนทรงมวยนี่ถอดแบบมานะศักดิ์มาเลยนะครับ ต้องระวังศอกด้วยครับ
แม่ดูเหมือนว่าใต้ตาซ้ายของลิซ่านี้จะบวมๆมานิดๆเลยครับคุณเชื้อชายครับ เจอศอกของทางด้านเพชรชุมแพเข้าไป แม่ต้องมาดูวงในครับ ก็ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่นะครับวงใน แข่งขวาดีดมาตลอดครับเพชรชุมแพ ประเภทขวาผ่านตลอดโอ้โหสวนกับปั้น
โอ้ยจิ้มขวาครับแม่ เตะขวาจิ้มขวาสวยงามครับเพชรชุมแพครับ
แต่วันนี้เปิดหัวคู่แรกอร่อยเลยครับคุณเชื้อชัยครับ ฝีมือค่อนข้างคู่ขี้สูสีกัน
อย่างเป็นต้นโอ้ยเจอสายสวนเหมือนกันครับเอาละครับ หันหน้าเข้าหากันครับบนเวทีความสามัคคีไม่ต้องการครับ มาแล้วครับ เธอทีฉันทีแล้วครับภาษามวยเอามา เสียบตีไม่เจ็บพี่ตู่แยกออกมาครับพงศักดิ์ไปละม่อม ครับ เห็นอาวุธก็ชื่นใจแล้วครับมวยไทยไม่มีวันตายครับ สังเวียนนี้ไม่ส่งเสริมเรื่องเกมการพนันอยู่แล้วนะครับทำกีฬาให้เป็นกีฬาครับ นี่คือรากเหง้าของคนไทยครับกีฬามวยไทย
ดูที่อาวุธนะครับดูกันที่ความจะแจ้งครับในการออกดูที่ความรุนแรงครับหมัดขวามาแล้วครับเพชรชุมแพ
นี่ครับ พอตั้งกฎกติกาใหม่นักมวยก็ทำได้นะครับ และต่อยกันใสสะอาดด้วยนะครับ มาสังเวียนนี้อย่าอยู่หลังเชือกครับหลังอย่าพิงเชือกครับ อยู่ในกฎกติกาครับออกอาวุธให้เข้าเป้าทำคู่ต่อสู้ให้ช้ำที่สุดเอ้าอุ้ยศอก รูดมาครับลิซ่าพลิกมาตีเจ็บไหมตีไม่เจ็บครับพี่ตู่แยกออกมา
แต่คุณนี่น่าจะต้องดูกันที่วงในด้วยนะครับผ่านยกแรกครับพักกันสักครู่หนึ่ง กลับมาที่โครงการเดอะบาซาร์รัชดาภิเษกนะครับกับ Muay Thai Super Champ วันนี้ครับศึกมวยรอบ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ โอ้โหยกแรกที่ผ่านมาก็ถือว่าออกอาวุธกันเรียกว่าไม่ต้องประหยัดกันเลยครับไปชมภาพช้ากันเลยครับ
ดูจังหวะสาดแข้งครับของทางด้านของเพชรชุมแพนะครับ นี่คือภาพช้าๆสวยๆมันๆครับ จังหวะวางแข้งแทงเข่าจิ้มโอ้โหต่างคนต่างต่อยครับ สวนกันกลางอากาศเลยครับนี่ครับ โอ้โหตั้งศอกเข้าไปครับลิซ่า
นี่ครับดูวงในครับ โอ้โหต่างคนต่างตีเลยครับเด้งมาโอ้โหลูกนี้เข่าขวาครับ ทางด้านเพชรชุมแพครับทำได้สวยจริงๆ ก็อย่าลืมนะครับ Global House มีแคมเปญพิเศษนะครับใช้ร้อยชิงล้านซีซั่น9นะครับแจกรถยนต์ไฟฟ้า ORA Good Cat รุ่นท็อปถึง9คันนะครับ โอ้โหลูกนี้ โดนทุ่มลงไปครับเอาหกคอมเมนตีลังกาครับลุกขึ้นมาว่ากันต่อ พยายามใช้หมัดนะครับทางด้านของเพชรชุมแพครับมีความเจนจัดในเรื่องสากลมากกว่าวงในโอ้โหหิ้วเลยครับแม
เอาละครับ
่
โชว์พลังเลยครับทางด้านของเพชรชุมแพสาวจากหนองคายเตะขวาต่อยขวามาลิซ่าปล้ำในเลยครับ ครับอาศัยร่างกายครับท่าทรหดครับ30ยังแจ๋วแข็งแรงมากครับลิซ่าสาวจากอังกฤษนะครับ ครับถูกคู่ครับคนหนึ่งวงนอกคนหนึ่งวงใน เปิดอย่างเดียวครับเปิดเกม ทำคู่ต่อสู้ให้เข้าเป้าโอ้โหใส่กันไฟแลบแล้วครับคุณมรุษครับ
แม่ตอนนี้ครับต้องยกกำแพงหน้ากันเข่าของลิซ่านะครับทางด้านเพชรชุมแพครับ วงในลิซ่านี่ก็เริ่มจะมาแรงแล้วครับหน้าตานี่แดงก่ำไปหมดเลยครับเจอหมัดของทางด้านเพชรชุมแพเข้าไปโอ้โหต่อยลำตัวเสร็จนะครับมัดตี โอ้โหดูครับมัดเป็นข้าวต้มมัดเลยครับตอนนี้ครับทางด้านเพชรชุมแพ
ไม่ผิดหวังจริงๆครับ ไม่ว่าเป็นชายหรือหญิงครับมวยรอบ Global House ออกไม่ออกออกไม่ออกซ้ายกับขวาอย่าคิดเยอะ ชิงออกแม่นๆครับมาตีแล้วคาไว้ครับเพชรชุมแพ ลิซ่าพยายามจะพลิกออกมา
โอ้แรงกำลังดีเหลือเฟือเลยครับ
โอ้โห บรรยากาศสนุกจริงๆครับอาครับ นี่คือเกมการต่อสู้ขนานแท้ครับ ในเวทีไม่มีเกมการพนันมา เสียบไปเรื่อยเสียบไปเรื่อยลิซ่าดาดแม่
ไปกันหมดเลยครับ3คนครับ
ต้องชมพี่ตู่ครับพงศักดิ์แป้นละม่อมครับยืนถูกที่ถูกเวลาครับ นี่คุณสมบัติที่ดีของกรรมการอีกมุมหนึ่งครับ save นักกีฬา save นักมวยเสียไป เสียไปอย่ายุบนะครับเพชรชุมแพ นอกได้ในโดนครับภาษามวย
แม่เริ่มจะแรงมาแล้วครับทางด้านของลิซ่าเบียเล่ครับ ประกอบวงในแต่ละทีนี้ได้ลุ้นได้เสียวได้เฮกันตลอดครับ ใช้มาซ้ายนำโอ้โหพยายามจะเข่าตามวงในอ้าวเพชรชุมแพแลกไม่แลกแลกไม่แลกครับ
เอาละครับชำเลืองดูพี่เลี้ยงซะหน่อยครับเพชรชุมแพยังไงดีครับ แข้งหยุดเมื่อไหร่นี่ลิซ่าถึงตัวนะครับ
เอ้าแต่หลุดครับโอ้โหเข่าซ้ายมาแล้วครับ โอ้โหได้ลุ้นได้เฮได้เสียวนะครับวงในของลิซ่าครับ
โอ้โหมีลูกกระชากมีลูกเด้งด้วยครับนี่นะครับ โอ้โหเอาครับ ต้องงัดมากลางเวที
แม่บริเวณหน้าผากนี่บวมปูดไปหมดเลยครับทางด้านของลิซ่าครับเจอพิษศอกของเพชรชุมแพเข้าไป โอ้โหแข้งขวาเต็มๆเอ้าเจอเข่าสวนครับเพชรชุมแพ หมัดในตีตีได้ไหม แม่ภูนภูพันธ์อยู่หน้าบ้านของลิซ่าเนี่ยแหละครับ
โอ้โห รสชาติมันสุดๆจริงๆครับ แม่อร่อยกว่าต้มยำกุ้งก็นี่แหละครับมวยไทยนี่แหละครับมาเลยครับหมัดเท้าเข่าศอกประเคนเข้าไป โอ้โหเพชรชุมแพนี่เตะดีนะครับแต่ว่าวงในครับโดนพยี้ด้วยเข่า อ่ะเดี๋ยวกลับมาครับ
โอ้โหนี่แค่คู่เปิดหัวคู่แรกนะครับของ Muay Thai Super Champ วันนี้ครับศึกมวยรอบ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ
ติดตามกันได้นะครับแฟนๆครับทุกวันอาทิตย์ครับบรรยากาศสดๆครับ 19 นาฬิกาตรงนะครับไปดูไฮไลท์ภาพช้ากันก่อนครับ นี่ครับโอ้โหตัดลำตัวนี้เฉยนะครับทางด้านของลิซ่าตบขวาแล้วก็คว้าคอครับ แม่ต้นน้ำนี่ยังแข็งแรงแข็งแกร่งครับนี่พยายามจะเจาะด้วยหมัดนะครับแต่ว่ายังติดการ์ดติดบังครับ พอคว้าได้เนี่ยครับ <laughs> สกรูถอยหลังแล้วยัดด้วยซ้ายครับ ลูกเก่งครับดูลูกนี้ครับ super save ครับแม่ยอดเยี่ยมเลยครับพี่ตู่พงศักดิ์แป้นละม่อมครับ โอ้โหยืนถูกที่ถูกเวลายืนเป็นสามเหลี่ยมนะครับกรรมการ นี่ครับซ้ายล้มขวาล้มก็ต้อง save ได้เลยครับ แล้วดูจังหวะฝ่าดงแข้งเข้าไปนะครับฮุกด้วยขวาครับลิซ่าแล้วยัดด้วยซ้ายครับ โอ้โหดูครับเคาะซ้ายแล้วขึ้นบนครับ แม่มาเป็นชุดครับคุณบรรลุครับ
Global House มีแคมเปญพิเศษครับพบกับใช้ร้อยชิงล้านซีซั่น9นะครับ ช็อปครบทุก 900 บาทรุ่นรถยนต์ไฟฟ้า ORA Good Cat รุ่นท็อปถึง 9 คันนะครับจับรางวัลทุก 3 เดือนครับ 26 ตุลาคมผ่านมาแจกไปแล้ว 3 คันครับเหลือ 6 คันให้ลุ้นกันครับ ไปก็ต่อครับแฟนๆเข้าไป โหวตไปเชียร์กันได้ครับ www.globalhouse.co.th ครับผม
แม่หักล้มนี่ไม่มีผลนะครับ ไม่มีผลกับเหลี่ยมตัวเหลี่ยมทรงมวยที่นี่ไม่มีนะครับ ที่นี่มีแต่หน้าแข้งมีแต่อาวุธครับ หักไปเปลืองกำลังแค่นั้นครับ แหกไปเสียไปอ้าวตีเจ็บกรรมการก็ปล่อยให้ตีนะครับ นี่ครับตีแบบนี้ตีเจ็บนะครับไม่ใช่ตีแบบถูขี้ไคล
โอ้โหต่างคนต่างตีต่างคนต่างเสียบเลยครับสงครามวงในมาแล้วล่ะครับ ลิซ่าเบรลี่นี่เดินเบียดวงในนะครับโอ้โหต่อยลำตัวไม่สถานครับเบียดวงในอีกแล้วตีต่างคนต่างตีครับหมุนมาหาเหลี่ยมตีได้ไหม โอ้ต้องตั้งกำแพงคาไว้ครับทางด้านของเพชรชุมแพครับ
ปืนระเบิดเถิดเทิงเลยครับทางด้านของลิซ่า แม่หลักสามแล้วนะครับแต่ว่าดูเนื้อตัวสภาพร่างกายครับนี่ครับ นี่ครับระเบียบวินัยความแข็งแรงแรงปะทะ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ โอ้โหบี้ไปบี้มายังไงดีครับเพชรชุมแพ
โอ้โห ประเภทชวนบู๊ชวนทะเลาะแล้วครับลิซ่าเบรลี่ครับนักมวยจากอังกฤษครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆยิงมาหนึ่งสองประกบในอีกแล้วโอ้โหอาวุธเข่าตอนนี้ครับเป็นอาวุธสำคัญของลิซ่าเบรลี่เลยครับ
แม่ยิ่งชกมันจะยิ่งคึกคักนะครับ อาการลีลาสวดทรงความแข็งแรงของลิซ่า ขณะที่เพชรชุมแพนั้นแข้งสวยนะครับ แต่ว่าจะยกเตะ จะประหยัดไปโอ้โหโดดศอกตำหน้าอีกแล้วครับตอกเข้าไปที่หน้าเอาเข่าเติม
วงนอกนี่ต้องบอกว่าเป็นของเพชรชุมแพนะครับวงในนี่เป็นของลิซ่าเบียเล่ครับโอ้โหเดินยิ้มเข้ามานะครับมั่นใจจริงๆครับลิซ่าสายหน้าสายหัวครับบอกไม่เป็นไรครับเดินประกบต่อตีเข้าไป อัดเข้าไป โอ้โหเฮตึมเฮตึมครับกองเชียร์ครับแต่ละฝ่าย ออกมาผ่อนกันแล้วครับเดินเข้าไปต่อครับลิซ่าแข้งขวามา โอ้เตะหลุดครับเพชรชุมแพ
นี่ครับเดินให้สุดครับสังเวียนนี้ ไม่มีแตะนวม MOU วนกันรำวงเวียนคกไม่มีนะครับรำคาญตาครับ ครับใส่เต็มๆครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาอยู่แล้วครับ ดูง่ายเข้าใจง่ายครับ
โอ้โหเข่าดักสวยครับเพชรชุมแพครับลูกนี้ เอาขวาวงในสู้ต่อไหมเพชรชุมแพสู้ต่อไหม แม่ทีมงานบอก go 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 อย่างเดียวเลยครับให้เดินหน้าครับลิซ่าเบียเล่ ในขณะที่ นั่นแหละครับทางด้านของมุมแดงครับเพชรชุมแพก็บอกให้เดินเช่นกันครับ โอ้โหคู่แรกก็มันหยดนะครับ ต่างคนต่างมั่นใจแล้วครับตอนนี้ ขยับเข้ามาครับลิซ่ายกมาต่างคนต่างหาจังหวะครับใครออกก่อน โอ้โหแข้งซ้ายมาครับดันไปติดเชือกแทงเข่าตามหมดยกสุดท้ายครับ
สุดมันครับเปิดหัวคู่แรกครับ มวยรอบ
โอ้โห
Global House นะครับ ใส่กันเต็มสูบครับ จบแล้วก็สวมกอดกันครับเป็นพี่เป็นน้องกันดูภาพช้าครับ
โอ้โหดูครับเสียบแต่ละเข่าครับนี่ครับเสียบมาเสียบคืนครับไม่เสียเปรียบกันครับ แน่ใจใช่ไหมวินี่คือเข่าเสียบเข้าไปครับ โอ้โหเข่าแต่ละคนครับแหลมแหลมครับ แล้วดูครับวงในครับมีศอกสะบัดด้วยนะครับทางด้านของลิซ่าไปหลุดครับ แหม่ชาร์จเข้าไปทันทีครับทางด้านของลิซ่า เข่าขวามาครับโอ้โหนี่แทงยัดไส้ครับ
ตีแล้วแช่ตีแล้วคาให้เห็นเลยนะครับ ดูครับจังหวะเตะซ้าย ยัดเข้าไปครับ เข้มข้นเหลือเกินครับเกมการต่อสู้ พร้อมแล้ว กลับไปพบกับคุณแมทธิวดินครับรอประกาศฟังคะแนนพร้อมๆกันครับ
คู่แรกวันนี้จบลงเรียบร้อยครับ ขอเสียงปรบมือให้นักชกทั้งสองท่านเลย เปิดมากับมันอีกแล้วนะฮะสำหรับซูเปอร์แชมป์วันนี้ครับ เรามาดูว่าผู้ชนะของคู่แรกจะเป็นใคร Ladies and gentlemen, after three exciting rounds of action, we have a winner by way of unanimous decision. กรรมการทั้ง 3 ท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นกรรมการพิจิตรพรหมคงครับ กรรมการสลาวุธพรหมคง หรือว่ากรรมการทวัชชัยทองฤทธิ์ครับ ให้คะแนน 29 ต่อ 28 ให้ผู้ชนะ from the blue corner. Congratulations, Lisa Brearley heads into the final of our eight-man tournament this evening. We'll see you again in fight number
Muay Thai Super Champ.